สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะ วันนี้พี่จูนจะมาคุยข้อดีของแม่สามีนะคะ นี่ วันนี้พี่จูนคุยเรื่องแม่สามีทั้งวันไม่รู้ว่าแม่สามีนอนสะดุ้งบ้างหรือเปล่านะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่สามีเปิดเจอพี่จูนนะคะ ก็ กราบขอประทานโทษด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาคุยกันค่ะ ข้อเอาข้อดีและข้อเสียของแม่สามีนะคะ เอาเลือกมาข้อดีก่อนดีกว่า ข้อดีของแม่สามีนะคะ ที่ว่าอ่ามีอะไรบ้างที่แม่สามีทำให้พี่จูนนะคะ อ่าย้อนกลับไปเลย ตอนแรกเลยนะ แม่ของสามีที่ว่าพี่จูนน่ะซึ้งใจมากเลยนะคะ ก็ตอนที่พี่จูนตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องแล้วก็อ่า ตอนที่ใกล้จะคลอดนะคะ ใกล้จะคลอดเนี่ย พอพี่จูนมา พี่จูนมีลูกแค่คนเดียวนะคะ ลูกพี่จูนตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ เอ่อ ตอนนั้นพี่จูนท้องแก่มากแล้วนะคะ แล้วก็อ่านอนอยู่อีกห้องนึง แล้วก็แม่สามีเขาก็คอยระวังอยู่แล้ว เพราะเขารู้ว่าพี่จูนท้องแก่แล้ว แต่พี่จูนนะคะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไอ้เขาเจ็บท้องคลอดเป็นยังไง เขาต้องมีอาการเป็นยังไง คือท้องแรกนี่จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ทีนี้อ่า สักประมาณอ่าวันสุดท้ายที่พี่จูนปวดท้องนะคะ ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ ที่ว่าแม่สามีทำให้ซึ้งใจมากก็คืออ่าซึ้งใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อืม วันนั้นน่ะพี่จูนปวดท้อง รู้สึกว่าปวดท้องหน่วงๆยังไงไม่รู้นะคะ แล้วพี่จูนน่ะก็นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ แล้วพี่จูนก็ลุกขึ้นเดินทั้งคืนเลยค่ะ ลุกขึ้นเดินทั้งคืน แต่แม่สามีพี่จูนน่ะคอยเงี่ยหูแอบนอนฟังอยู่แล้ว แต่พี่จูนไม่รู้นะคะ มารู้ตอนหลังค่ะ นี่ก็เดินไปเดินมานะคะ คนปวดท้องมันเริ่มปวดจากอ่าข้างหลังก่อนนะคะ ปวดจากข้างหลังนี่แหละ ปวดนอนปวด ปวดตอนแรกปวดจี๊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 ดนะคะ ทีนี้ก็พอตอนหลังก็ปวดนานๆเข้าเริ่มปวดจี๊ดจี๊ดตั้งแต่ประมาณตอนเที่ยงคืนนะคะ ทีนี้พอสักประมาณนะตอนปวดหนักมากก็ตอนประมาณตีตีสามตอนกลางคืนนะคะ ก็พี่จูนเดินเข้าเดินออกห้องน้ำทั้งคืนแล้วค่ะ ตอนนั้นนะพี่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าใกล้จะคลอดหรือยังก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้แต่ว่าปวดหน่วงมากอยากเข้าห้องน้ำทั้งคืน เดินจนทางลื่นไปหมดเลยนะคะ ระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ย แฟนพี่จูนก็หลับอยู่ข้างๆ ทีนี้พอพี่จูนปวดท้องมากแล้วอ่ะพี่ก็ ไปพูดกับแฟนพี่ว่าพี่ปวดท้องจังเลย ทีนี้แฟนก็ไปบอกแม่สามี แม่สามีเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วนะคะ โดยที่พี่ไม่รู้ตัวก็จัดการขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลยนะคะ ขึ้นรถไปโรงพยาบาลก็ตีสามฝ่าๆนะคะ มันก็มีแต่พวกพยาบาลเวรนะคะ ทีนี้เขาก็ให้เราอ่ะไปนอนคอย นอนคอยอยู่ แล้วก็พยาบาลก็มาตรวจ มาตรวจ แล้วก็บอกพี่จูนว่าให้กลับบ้านได้ แม่แฟนพี่จูนบอกว่ากลับไม่ได้ เขาทำคลอดไม่เป็น ทีนี้นะให้พี่จูนนอนอยู่ที่นี่แหละ ห้ามพากลับเด็ดขาดเลยนะ ก็ แม่แฟนแฟนพี่จูนก็นอนเฝ้าพี่จูนอยู่ที่นั่นนะคะ ทั้งพ่อแฟนทั้งแม่แฟนแล้วก็แฟนเลยนะคะ ทีนี้พี่จูนหมอก็มาตรวจพี่จูนตรวจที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 เข้า แต่ระหว่างที่ตรวจนะคะ แม่ของแฟนพี่จูนรู้ว่าพี่จูนปวดมาก ปวดมากคือปวดมากจริงๆนะคะ อ่า ตั้งแต่ตีสามตอนกลางคืนนะคะ พี่จูนไปคลอดเอา เก้าโมงเช้าห้าสิบห้านาที ระหว่างนั้นปวดมาตลอด คือเท้าที่ว่า อ่า อืม เขาเรียกว่าอะไรเหยียดได้นะคะ กลับกลายเป็นว่าเหยียดไม่ได้นะคะ ก็คือต้องงอตลอด งอตลอด เพราะมันปวดมาก ปวดแบบ ปวดแบบไม่รู้จะ คือปวดที่สุดอะ ทีนี้แม่สามีก็มาบีบนวดให้พี่จูนนะคะ คือเขามาบีบ บีบเท้า บีบ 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 บีบอยู่อย่างนั้นอะ ทั้งคืนเลยนะ บีบจนกระทั่งว่า คือเขาสังเกตหน้าพี่จูนอ่ะ พี่จูนก็ทนมาก ทีนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าพี่จูนปวดจนอ่ะมือเท้าพี่จูนอ่ะเย็นหมดแล้วนะคะ เขาก็เลยมาชวนคุยนู่นคุยนั่นคุยนี่ แล้วก็บีบนวดอยากกินอะไรก็เอามาให้ คอยดูแลเขาไม่กลับบ้านเลยนะคะ ระหว่างที่ว่าพี่จูนปวดท้องใกล้จะคลอดเนี่ย แม่แฟนไม่เคยกลับบ้าน พ่อแฟนไม่เคยกลับบ้าน แฟนไม่กลับบ้านเลยนะคะ คือทั้งครอบครัวแฟนแล้วก็ครอบครัวของเขานะไม่เคยกลับบ้านเลย อยู่กับพี่จูนจนกระทั่งคลอดออกมานะคะ คลอดออกมาพ่อแฟนก็จัดการอ่ะ พี่จูนไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ เพราะเป็นท้องแรก ทีนี้ คืออ่าพอว่าคลอดออกมาเสร็จแล้ว พ่อแฟนก็เข้าไปดูอ่านิ้วมือนิ้วเท้าหลาน อ้าวครบไหมครบไหมครบไหมนะคะ แม่แฟนก็ไปดูว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วก็ เขาก็มาดูพี่จูน ดูพี่จูนทีนี้พี่จูนจะเป็นยังไงบ้างนู่นนั่นนี่นะคะ พออ่าสักประมาณก่อนจะออกจากโรงพยาบาลนะคะ พี่จูนไม่รู้หรอกค่ะว่าพ่อแฟนนี่เขาไปแจ้งเกิดใบแจ้งเกิดให้ให้ลูกของพี่จูนแล้วคือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้หลานเขาไว้แล้วนะคะ ทางฝั่งแม่แฟนก็ถึงกำหนดออกจากโรงพยาบาลก็จัดการอุ้มหลานไป โดยที่พี่จูนไม่ได้อุ้มเลยนะคะ เขาจัดการอ่ะอุ้มของเขาไปเองเลยค่ะ นี่คืออ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาพี่จูนอยากจะกินอะไร เขาก็จะคอยดูแลช่วงนี้ให้ตลอดเวลานะคะก็พอกลับมาถึงบ้านแล้วอ่ะพี่จูนก็ยังไม่รู้เลยว่าโอ๊ยพ่อแฟนเนี่ยไปตัดอ่ากล้วยน้ำว้ามาแขวนไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นเครือเลยนะคะ รอบๆเลยเหมือนพี่จูนเป็นลิงเลยอย่างนั้นแหละค่ะ ทีนี้ก็มีหัวปลีนะคะ เป็นตะกร้าตะกร้านะคะ เต็มไปหมดเลย โดยที่พี่จูนยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าไอ้หัวปลีเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรนะคะ คือพี่จูนอ่าพูดตามตรงนะคะ พี่จูนอ่า คือตั้งท้องตอนอายุยังน้อย แล้วทีนี้นะพี่จูนไม่รู้ว่าเออต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะคะ คือสมัยนี้นะก็คือว่าเออคนนู่นนั่นนี่สามารถ search หานู่นนั่นนี่อะไรได้ง่าย คือว่าเตรียมตัวได้ง่าย แต่พี่จูนเนี่ยเหมือนกับว่าท้องแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ไม่รู้อะไรสักอย่างนึงอ่ะเกิดที่ว่าแบบ เห็นลูกครั้งแรกก็รู้สึกโอ้โหเข้ามาอยู่ในตัวเราได้ยังไง คือรู้สึกแบบ โอ้เป็นไปได้ยังไงเนี่ยอยู่ๆอ่ะคือมองหน้าน้องเนี่ยที่ออกมาเนี่ยก็มองแบบประหลาดใจมากเลยนะคะ แต่ทางพ่อแฟนแม่แฟนอ่ะเขาจัดการให้หมดเลย แล้วนี่คืออ่าข้อดีของแม่แฟนที่ เป็นอะไรที่ว่ายิ่งใหญ่มากนะคะ ที่ทำให้อ่ากับพี่จูนในระหว่างที่แม่ของพี่จูนไม่ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าเรามีแม่แฟนที่ดีนะคะ และนี่ก็คือข้อดีของเขาที่พี่จูนเอามาพูดในวันนี้นะคะ ส่วน เรื่องเล็กน้อยจิ๊บจิ๊บจ้อยๆนั่นนะคะ ก็ไม่ต้องเอามาคิดอะไรมาก เพราะว่าถ้าเขาทำให้เราแบบ คืออ่า ทำให้เราได้ขนาดนี้น่ะ เรื่องยิบย่อยน่ะ มันไม่ใช่ เรื่องใหญ่นะคะ อันนี้คือเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ในชีวิตของเราในการแบบตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกโดยที่ไม่มีแม่ของเราคอยดูแล แต่กลับกลายเป็นแม่แฟนคอยดูแล นี่คืออ่าถือคิดว่าเขาดีกับพี่จูนมากๆนะคะ แต่เรื่องอื่นนะคะ เรื่องอื่นอย่างอย่างที่บอกพี่จูนเป็นคนตรงๆนะคะพี่จูนพูดอะไรพี่จูนก็พูดตรงๆตลอด ดังนั้นแม่แฟนของพี่จูนไม่รู้จะโชคดีหรือโชคร้าย คือพี่จูนไม่ได้ทนแม่แฟนนะคะ แม่แฟนต้องเป็นฝ่ายทนพี่จูนค่ะ วันนี้นะคะสำหรับ ข้อดีของแม่สามีนี่นะคะ ต่อไปพรุ่งนี้นะคะพี่จูนจะมาคุยเรื่องข้อเสียของแม่สามีนะคะ เจอกันนะคะสำหรับคลิปวันพรุ่งนี้มาฟังว่าแม่ข้อเสียของแม่สามีพี่จูนมีอะไรบ้างนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ